สวัสดีครับ แปลงแปลง แปลงดิน สองพัน ไร่ของ ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคนะครับ มีแหล่งน้ำ อันนี้เป็นฝายฝายเก็บกักเก็บน้ำมีใช้ตลอดปี นะครับอ่านี่ ทีมงานของท่านผู้ช่วยนะครับมามาแนะนำ เรื่องน้ำนะครับ เรื่องน้ำดีมาก และอันนี้เป็นฝายเล็กนะครับ ถ้ามีด้านบนจะเป็นฝายใหญ่นะแหล่งเก็บ เก็บเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ แปลง สองพัน ไร่นะครับ ราคา ระดับ สี่ห้า หมื่นมาคุยกันได้นะครับ อาจารย์อุทัย ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก นะครับ แปลงนี้ สองพัน ไร่นะครับ สองพัน ไร่ของ ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีแหล่งน้ำนะไม่ขาดนะครับ มีแหล่งน้ำตลอดปีนะครับ เป็นฝายเป็นฝายโครงการ โครงการโครงการโครงการมันชื่อโครงการโครงการ นะครับ สวยสวยงามอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำฝายน้ำล้น นะครับศรีมงคล นะครับฝายน้ำล้นตำบลศรีมงคลฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับ น้ำใช้ตลอดปีนะครับ แปลงนี้น่าสนใจมากนะครับ โอเคนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หกอาจารย์อุทัยนะครับ อาจารย์เสืออุดรครับขอบคุณครับ